สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากัน วันนี้คมพันก็มาถ่ายต้นตะแบกนะคะ เป็นวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ นี่ค่ะ แสงพระอาทิตย์กำลังสาดส่องสวยๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อยู่ริมรั้วโรงเรียนบ้านหนองมะแว่นนี่แหละค่ะ อยู่ในรั้วโรงเรียนบ้านหนองมะแว่น ต้นตะแบกพระอาทิตย์กำลังส่องแสงสาดส่องมาตรงนี้ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ FC นี่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลาการขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นดอกกุดแบกใกล้ๆดีกว่า เนี่ย สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ย สวยมากเลยค่ะ FC ดูสิคะเนี่ยโอ้ยเห็นแล้วพระอาทิตย์แล้วเนี่ยค่ะ เห็นพระอาทิตย์แล้วเห็นไหมคะน่ะ อยู่หลังคาบ้านแถวบ้านนะคะ สวยงามมากเลยค่ะกำลังขึ้นมาแล้ว วันนี้คมพันมาแต่เช้า มาถ่ายแต่เช้านะคะ เพราะว่าวิ่งออกกำลังกายก็เลยได้มาถ่ายแต่เช้า เห็นไหมคะพระอาทิตย์กำลังขึ้นมาแล้วค่ะ เนี่ยเห็นแสงไหมคะเนี่ยเห็นแสงพระอาทิตย์ไหมคะ อุ้ยสวยตรงนี้สวยมากเลยค่ะนี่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 เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสาดส่องอยู่ตรงนี้ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากัน ดูความสวยงาม ของแสงพระอาทิตย์สาดส่องมากับ กิ่งก้านสาขาของดอกตะแบกค่ะพี่น้องสวยสวยค่ะ สวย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 หาชมได้ยากนะคะ เนี่ย หาชมได้ยากมากนี่ค่ะ นี่คมพันถ่ายให้ดู น่าค่ะแสงอาทิตย์ หาดูได้ยากมาก สวยงามมากเลยค่ะ ดูสิคะ สวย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 ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันเห็นไหมคะเนี่ย หาดูได้ยากมาก ที่เราที่จะเห็นพระอาทิตย์สาด ส่องแสงมากระทบกับ ใบแล้วก็ดอกต้นตะแบกอะค่ะ สวย สวยจับใจเลยค่ะ ดูค่ะ FC ดูสิคะสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากัน ก็จะได้ยินเสียงนกร้องจิบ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 อยู่เนี่ยอยู่บนต้นเลยค่ะ อยู่บนต้นตะแบกเนี่ยค่ะ อ่ะเราไปถ่ายใกล้ๆดีกว่า ถ่ายดอกใกล้ๆดีกว่าเห็นไหมคะเนี่ยสวย โอ้ตรงนี้ยิ่งสวยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยนี่นี่ นาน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 นั่นแสงอาทิตย์ลอดมานี่เนี่ย นี่ค่ะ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  แสงพระอาทิตย์สาดส่อง คุ้มพันมารอแสงพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เนี่ย เพราะว่าเมื่อเช้านี้ท้องฟ้าปิด พระอาทิตย์ก็ ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว เมฆบดบังอีกแล้วค่ะ FC นี่ค่ะ เมฆบดบังอีกแล้ว นี่เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว สวยงามมากเลยค่ะนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ